สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube และพี่น้องชาวรถเกี่ยวทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องเสี่ยบอย สุพรรณนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับเจ้าเพชรเจริญการช่างนะครับ รถแต่งซิ่งแต่งสวยนะครับ คันนี้เป็น เครื่องเจไฟนะครับ เป็นตัวเดิน23ไดกินนะครับมอเตอร์22 เอ้ย23ไดกินเหมือนกันครับ โซ่48คอนะครับลูกเบลเลอร์11ลูกนะ คันนี้ค่ายนะครับ เป็นรถที่สภาพ 90% นะค่ายนะครับในราคา1,450,000นะครับ อันนี้สเปคโดนๆนะครับ ผมต้องตันหานะครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ กับเจ้าเพชรเจริญการช่างนะครับในราคา1,450,000นะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ รถสวยๆแรงๆนะ คันนี้น่าจะประมาณ2 ปีนะครับ2-3 ปีนะรถคันนี้ เป็นเลขทั้งคันนะครับ ปากเกี่ยวนะจะ2.80 เมตรนะ น่าจะนะครับหรือ3 เมตรนี่แหละครับ เป็นเครื่องใหญ่ๆนะครับสเปคโดนๆนะครับ รถพร้อมเกี่ยวนะครับเช็คเรียบร้อย การเกี่ยวนี้ถือว่าโอเคนะครับ เป็นรถเจ้าของซื้อมามือหนึ่งนะครับก็ใช้งาน ปี2 ปีเขาก็เปลี่ยนนะครับ เขาก็บอกขายคันนี้อยู่นะครับ กันในราคา1,450,000นะครับ สายโดนๆนะครับกับเจ้าเพชรเจริญการช่างนะครับ สภาพนี่ถ้าโดยรวมผมดูนี่ 90% เลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยปีดปาดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเกี่ยวนาปัง ข้าวนาปังแถวสุพรรณนี่ค่อนข้างจะ มันจะล่วงง่ายนะครับ ก็จะเกี่ยวไหวไม่ค่อยได้ ก็ต้องไปได้ตาม หัวสร้างมันไปนะครับ หัวสร้างไวก็ล้วงอีก ยากนะครับการ เกี่ยวข้าวนี่เราต้องเป็นจริงๆนะครับ ใบแท็ก48ใบนะครับ เสียงโหดโหดเสียงกังวานนะครับ เอาไว้ลุยหน้าปีนี่ ได้เลยนะครับ กับแรงสั่งได้นะ ขายรถเกี่ยวนี่ส่วนมากน่าจะอยู่บางเลนนะอู่ต่อรถเกี่ยว แถวสุพรรณก็มีเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นส่วนมากจะต่อรถเกี่ยวใช้กันเองนะครับ เพราะว่าประหยัดต้นทุนไปเยอะนะครับ ต่อเองก็จะอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆนะ ประหยัดเงินไปเยอะเลยครับ วางขวางได้เสมอนะ ดูเพชรเจริญเนี่ยค่อนข้างจะ ต่อไม่เหมือนใครนะครับ ยังจะเป็น ทางไฮดรอลิกนี่นะครับคันนี้ก็จะเอาไว้ข้างหน้านะ ของเพชรเจริญก็ ผมเห็นก็มีอยู่ค่ายหนึ่งนะที่เอาไว้ข้างหน้าคล้ายๆ เพชรเจริญเหมือนกันนะครับ ผมก็ลืมแล้วว่าเป็นค่ายไหนนะ แต่ส่วนมากที่เห็นครั้งแรกเลยก็คือเพชรเจริญนี่นะครับ ถ้าเป็นไทยเจริญเขาก็จะเอาไว้ข้างหน้าเหมือนกันแต่ รูปลักษณ์เขาจะเป็น กลมๆนะครับ เป็นกลม และยาวนะครับ ก็จะไม่ค่อยเหมือนใคร เอาเต็มอุ้มแล้วนะ ก็น่าจะปล่อยใส่รถเข็นพอดีนะครับ รถเข็นหนึ่งคันนี้ก็น่าจะใส่ได้ประมาณ4อุ้มนะครับ ส่วนเจ้าสักคันนั้นก็ ค่ายนะครับแต่ว่าได้ติดประจำไปแล้วนะครับ คือ การซื้อรถมือสองนี่ครับ เราต้อง ดูในการเกี่ยวนะครับว่ารถมันเกี่ยวได้จริงหรือเปล่าบางทีรถจอดที่เราไปซื้อมานี่พอเอามาเกี่ยวจริงๆแล้วเกี่ยวข้าวไม่ได้นะครับ โอ้มาถึงหน้างานจริงๆนี่โอ้โหปวดหัวตึ๊บเลยครับเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็ซ่อม งานก็ไม่ได้เงินก็หมดนะครับ ในการซื้อรถมาซ่องอันนี้เป็น แนะนำของผมนะครับก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นตัวส่วนตัวผมนี้ผมจะ ค่อนข้างจะ มาดูแล้วก็มาลองขับเองนะครับ ดูเลยว่ามันเกี่ยวเป็นยังไงครับว่ามันเกี่ยวได้จริงหรือเปล่า บางทีเข้า ซื้อรถเอาส่งคลิปมาคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันต้องดูแบบจะ ขึ้นไปลองขับอะไรประมาณนี้ลองดันลองเครื่องเยอะไหม หลายๆอย่างนะครับกับองค์ประกอบรถเกี่ยวแต่ละคันที่เราจะซื้อนะครับ ดูสักคันนี้นะครับสตาร์บีคันนี้ก็ ค่อนข้างจะโอ้โหเกี่ยวได้ไวนะ ถ้าดูจาก โดยตานะครับจะเป็นค่อนข้างจะดันไวมาก ถ้าดูในกล้องนี้ผมว่ามันบางทีอาจจะช้าไปนิดนึงนะ โอ้ก็ไหวอยู่นะ ก็ใครที่สนใจรถมือสองนะครับในราคา เบาๆมีงบเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบ สอบถามผมได้นะครับ คุณชอบรุ่นไหนอะไรแบบไหนเนี่ยครับ มีให้เลือกแบบมากมายนะครับ ส่วนสักคันนี้ก็ติดมัดจำไปแล้วนะครับคันนี้ ก็น่าจะค่ายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ30กว่าๆนะครับ คันนี้ ก็ต่อรองแล้วก็น่าจะเลือกไม่เท่าไหร่แหละ น่าจะเลือกแบบ โอ้โหเยอะก็ไม่รู้ดิครับอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดพูดผิดพลาดไปเดี๋ยวมันจะเป็นการนั้นกันเนาะ สู้ว่ารู้สึกว่า30กว่าๆเลยครับ นะแต่คันนี้ ส่วนคันนี้นะครับก็อย่างเพชรเจริญคันนี้ก็1,450,000นะครับสเปคโดนๆนะครับสเปคตามที่เราเล่นกันเลยนะครับสเปคที่ว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆนะครับ สักพัฒนาก็น่าจะค้ามาอันนี้แล้วนะ ส่วนเพชรเจริญก็จะเป็นรถที่วนให้นะครับ ก็เพชรเจริญนี่จะวน <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เพชรเจริญนี่ก็จะเป็นการรถวนนะครับเป็นวนประมาณ2-3 รอบหรือประมาณ1อุ้มนะครับแล้วก็จะไปปล่อยใส่รถเข็นนะแล้วก็เดี๋ยว ก็จะตามมานะครับ ในการเกี่ยวอย่างนี้จะค่อนข้างที่จะไวนะครับ ค่อนข้างที่จะไวก็1คันวนคนาไปนะครับ อีกคันหนึ่งก็เกี่ยวตามตูดมานะครับ ก็ค่อนข้างจะไวนะครับ2คันก็จะ30 กว่าไร่นี้ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาก็ค่อนข้างจะ ไม่กี่ชั่วโมงนะ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝาก ผลงานทางเพจนะครับเสี่ยบอย สุพรรณนะ ก็ลองเข้าไป ดูแล้วก็ไปกดติดตามให้ผมไปกดถูกใจแหละให้ผมด้วยนะครับ ส่วนทางช่อง YouTube ก็เหมือนเดิมครับช่องเสี่ยบอย สุพรรณเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรถลากไล่ให้รับชมนะครับ ถึงช่องยอดวิวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็ สร้างสรรค์โดยผลงานนะครับ <coughs> แม่ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ฟางมันเข้าคอครับละออง กระจายฟางไปเลยนะครับ โอเคครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ แบตจะหมดแล้วครับเลยอยู่2-3%เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะถ่ายไม่จบนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณมากๆครับผม